จากความรักของแฟนคลับและพลังแชร์ทำให้พลิกโผหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์คะแนนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทำให้การโหวตสนุกมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะสามวันก่อนปิดโหวตใจเกินร้อยนำโดยบอสบอยและซอแอนนะคะคะแนนพุ่งจนฉุดไม่อยู่จากผลงานนะคะจากแรงรักทำให้ชนะโหวตหมอลำในดวงใจฤดูกาล หกห้าถึงหกหก มาได้ค่ะนี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสาวสีก็ได้นำข่าวของทางด้านนะคะซอแอนอรดีกับบอสบอยศิริชัยคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะที่ได้ผลโหวตเป็นอันดับหนึ่งของเพจข่าวสดหลังฮานนะคะในค่ะหมอลำที่ครองใจค่ะแฟนๆหมอลำเยอะที่สุดนะคะ นี่ก็คือเป็นสามอันดับนะคะก็เป็นหมอลำนะคะคณะใจเกินร้อยครองใจแฟนหมอลำข่าวสดหลังฮ้านชนะโหวตหมอลำในดวงใจอันดับที่หนึ่งนะคะสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมากสำหรับหมอลำคณะใจเกินร้อยสามารถครองใจแฟนเพจข่าวสดหลังฮ้านจนทำให้ชนะการโหวตหมอลำในดวงใจไปครอง จากการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองจึงทำให้แฟนๆนะคะเป็นที่รักซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะที่จะชนะโหวตหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำโด่งค่ะจนทางเพจข่าวสดหลังฮ้านคิดว่าจะเป็นคณะที่ชนะแต่ไม่ใช่อย่างที่คิดจากความรักของแฟนคลับและพลังแชร์ทำให้พลิกโผหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์คะแนนขึ้นเป็นอันดับหนึ่งทำให้การโหวตสนุกมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะสามวันก่อนปิดโหวตใจเกินร้อยนำโดยบอสบอยและซอแอนนะคะคะแนนพุ่งจนฉุดไม่อยู่จากผลงานนะคะจากแรงรักทำให้ชนะโหวตหมอลำในดวงใจฤดูกาล หกห้าถึงหกหก มาได้ค่ะนี่ก็เป็นโพสต์จากข่าวสดหลังฮ้านค่ะสนับสนุนโดยนะคะมันนิตี้เราจะมีการจัดโพลให้แฟนหมอลำได้มาร่วมสนุกทุกๆหนึ่งเดือนแฟนๆข่าวสดหลังฮ้านสามารถเข้าร่วมโหวตเพื่อลุ้นของสะสมกระเป๋าผ้าโพลที่เราสร้างต้องการหาที่สุดของหมอลำในทุกๆด้านค่ะ ค่ะก็จะมีประจำทุกเดือนเลยเนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตามกันค่ะว่าสำหรับผลโหวตเพลงนะคะของเอ่อหมอลำนะคะที่เป็นเพลง เรียกได้ว่าเป็นเพลงนะคะฮิตหน้าฮ้านประจำเดือนสิงหาคมนี้ว่าจะเป็นเพลงไหนนะคะที่ครองแชมป์อันดับหนึ่งค่ะสำหรับนะคะการโหวตของข่าวสดหลังฮ้านค่ะพี่น้องก็ได้เปิดโหวตนะคะสำหรับนะคะเพลงฮิตหน้าฮ้านประจำเดือนสิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่น่าตื่นเต้นไปกับเพจข่าวสดหลังฮ้านค่ะ ไม่รอช้านะแฟนคลับหมอลำ ร่วมกันโหวตเพื่อเพลงที่คุณต้องการให้เป็นเพลงฮิตติดหน้าฮ้านกันเลย คลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เพื่อเข้าสู่โหวตแล้วเลือกเพลงที่คุณชอบ นี่ก็เป็นโพสต์ของข่าวสดหลังฮ้านค่ะ สดๆร้อนๆที่เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะพี่น้อง และเพลงที่ชื่นชอบนะคะ ก็มีให้เลือกสองเพลงค่ะพี่น้อง นั่นก็คือเพลงแม่ห้างน้อยนะคะ ขับร้องโดยน้องแอนอรดีค่ะ และนะคะฮักลาที่ผาแต้ม ขับร้องโดยน้องอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง งานนี้นะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี สามารถร่วมเข้าไปโหวตกันได้เลยเนาะ แล้วอีกอย่างค่ะสำหรับข่าวสดหลังฮ้านนะคะ ก็ได้มีผลโหวตนะคะ การโหวตของศิลปินหมอลำก็คือเป็นหมอลำค่ะ วงไหนที่คุณชื่นชอบมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านเพลงฮิตหน้าฮ้านก่อนแล้วก็ขออนุญาตอัปเดตนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังผลโหวตไปแล้วกันค่ะสำหรับเพลงฮิตหน้าฮ้านนะคะ ก็มีให้เลือกหลายเพลงเลยเนาะแต่สำหรับนะคะ เขาเรียกว่ารูปภาพนะคะ ทางด้านเพจของเพลงฮิตหน้าฮ้านได้ใส่มาสองคนค่ะ นั่นก็คือซอแอนอรดีแล้วก็น้องอุงอิงนะคะ แต่ว่าเพลงทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบเพลงค่ะ นั่นก็คือแม่ห้างน้อยค่ะ แล้วก็มักอ้ายผิดไผ่บ่อฮักลาที่ผาแต้ม แม่ห้างมหาเสน่ห์ จดหมายสามซอง แพ้เขาทุกทาง ดอกจานประหารใจ ลาสาวหนองคาย คิดฮอดจางภูลังกา หมอชิดสองน้องคอยนะคะ ก็มีให้โหวตกันนะคะถึงสิบเพลงด้วยกันค่ะพี่น้องสำหรับใครนะคะที่ชอบเพลงไหนก็สามารถนะคะไปร่วมโหวตกันได้เลยที่เพจข่าวสดหลังฮ้านค่ะพี่น้อง และสำหรับนะคะการโหวตที่ผ่านมาก็จะเป็นการโหวตของหมอลำนะคะที่คุณชื่นชอบนะคะ นั่นก็คือมีหมอลำนะคะ ก็จะเป็นมีหมอลำหลายคณะด้วยกันเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันแล้วกันเนาะค่ะ นี่ก็แต่ว่าผลนะคะออกมาแล้วนั่นก็คือนะคะ หมอลำที่ครองใจแฟนคลับ เอฟ ซี ในข่าวสดหลังฮ้านนะคะ ก็คือหมอลำใจเกินร้อยค่ะนำทีมผู้บริหารโดยบอสบอยสิริชัย แล้วก็ผู้บริหารใหม่อย่างซอแอนอรดีนะคะ ก็เป็นหมอลำใจเกินร้อยนะคะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็อัน สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง เสียงนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกร้อยยี่สิบหก เสียงค่ะ และระเบียบวาทศิลป์นะคะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สามร้อยสิบสี่ เสียงค่ะ เสียงอีสานค่ะ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส องร้อยสามสิบหก เสียงค่ะ เสียงวิหก ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหนึ่ง เสียงค่ะ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ สี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเก้า เสียงค่ะ ประถมบันเทิงศิลป์ สองเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสอง เสียงค่ะ แปดแสนบันเทิงศิลป์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ สามสิบ เสียงค่ะ นอกนั้นก็เป็นย่อยๆออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายคณะเลยที่ร่วมและเป็นทางด้านหมอลำใจเกินร้อยนะคะที่ได้นะคะผลโหวตเยอะที่สุดค่ะพี่น้อง แต่ว่าในโค้งแรกๆนะคะพี่น้องเรียกได้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็คือคะแนนนำโด่งมา แต่หมอลำใจเกินร้อยได้มาปิดในช่วงสุดท้ายค่ะ และก็ชนะไปนะคะสำหรับผลโหวตของข่าวสดหลังฮ้านค่ะ ก็ทั้งนี้ก็แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปร่วมยินดีกับทางด้านหมอลำใจเกินร้อยกันเยอะแยะเลยค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับการโหวตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเพจต่างๆค่ะ ก็จะจัดขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมโหวตฟรีหรือว่าโหวตนะคะที่มีเป็น เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ Shop หรืออะไรต่างๆมากมายค่ะสำหรับ หมอลำเองก็มีนะคะ ลูกทุ่งเอง หรือว่าสาขาต่างๆเองก็เยอะนะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วนะคะ ชื่นชอบคนไหนก็ตามไปโหวตกันได้เลยสำหรับเพจต่างๆนะคะ และศิลปินของเราที่เราชื่นชอบค่ะ ก็จะได้รับรางวัลนี้ไปนะคะ เพราะว่าเวลานะคะที่ศิลปินนะคะได้รับรางวัลในนะคะเพจต่างๆ ช่องต่างๆ ช่องทางต่างๆนะคะ ก็จะเป็นเสมือนอีกหนึ่งกำลังใจที่แฟนคลับ เอฟ ซี ได้มอบให้ และศิลปินเราก็จะภูมิใจในตัวแฟนคลับอย่างเราๆค่ะ แต่ว่านะคะสำหรับนะคะเพจข่าวสดหลังฮ้านแล้วก็ต้องบอกเลยว่าก็ได้จัดขึ้นประจำทุกเดือนนะคะ แล้วก็มีเพจต่างๆอีกมากมายค่ะ อย่างคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ที่เป็นเพจใหญ่ก็ได้จัดผลโหวตนี้เหมือนกันค่ะพี่น้องแล้วก็มีหลากหลายสาขาเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหวตก็ไปโหวตกันเยอะๆแล้วกันค่ะ ไม่ว่าช่องทางไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องสาวสีก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวหยังนะคะ เพิ่มเติมอัปเดตอย่างผลโหวตก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันอีกแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ